สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะ แม่ก็กำลังจะนอนค่ะ ห้าทุ่มกว่าแล้ว เอ่อ ไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่าทำไมวันนี้ห้องนอนแปลกๆ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนี่ วันนี้นอนในห้อง walk in closet ค่ะ นี่นอนคนเดียว จะให้ดูเตียงของแม่ที่นอนก็ปูเป็นฟูกนอนกับพื้นแบบนี้ โดนป๊าไล่มานะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่ ป๊าไม่ได้ไล่แต่ว่าแม่หนีมาค่ะ มานอนคนเดียว เพราะว่าป๊าป๊าติดโควิด ก็คือต้องลี้ภัยกันด่วนเลย พี่ที่กองถ่ายคนหนึ่ง เขาก็ไลน์มาบอกแม่ว่าเขาเป็นโควิด ทันใดนั้นเอง เฮ้ยป๊าหรือว่าที่เธอเจ็บคอติดจากน้องหรือเปล่า ก็เลยแบบว่าตรวจ แล้วแม่ก็ตรวจด้วย แม่เนี่ยไม่ขึ้นแต่ป๊าขึ้นแบบ ขึ้นเลย เออ จางๆ แต่มันก็เห็นชัดมากอะ เห็นชัดแบบไม่ได้แดงเข้มแต่ก็เห็นชัดอะ เป็นแบบแดงระดับกลาง พอป๊าแดงขึ้นปุ๊บบอก ป๊าเข้าห้องนอนไปเลย แล้วแม่รีบแบบว่าปิดประตูแบบ ปิดประตูห้อง walk in closet มันจะปิดประตูแบบนี้ได้ใช่ไหม ปิดประตู ฉีดน้ำยาพ่นฆ่าเชื้อโรค แล้วก็ไปเอาฟูกมาปูนอนในนี้ ขนข้าวของส่วนตัวมาไว้ในนี้ แล้วระหว่างวันน่ะ แม่ก็จะอยู่แต่ข้างนอกเลย แบบว่าอยู่ห้องทำงานแล้วก็กินข้าวอะไรก็คืออยู่ข้างนอกหมด ส่วนป๊าอยู่แต่ในห้องนอน มันจะมีพื้นที่ที่ใช้ร่วมกันก็คือเวลาที่แม่ออกจากห้องเนี้ย แล้วจะต้องออกไปข้างนอกอ่ะ มันจะต้องเดินผ่านตรงห้องน้ำ แต่ป๊าก็ไม่ได้อยู่ตรงห้องน้ำ ป๊าก็จะอยู่ในห้องนอนไง เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าป๊าเขาอยู่ยังไงนะคะ แป๊บหนึ่ง ต้องพกแอลกอฮอล์ตลอดเวลา พ่นจนมือแบบว่าเหี่ยวลอกไปหมดเลยนะคะ อ่ะ นี่ก็คือส่วนกลางค่ะ ที่เราจะใช้ร่วมกันก็คือฟากโน้นเนี่ย เป็นฟากที่ป๊าเขาจะแปรงฟันล้างหน้าแม่ก็จะไม่ย่างกลายไปใกล้ แล้วแม่ก็บอกป๊าว่าห้ามมาแตะฝั่งนี้ จริงๆแม่ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันแล้วฝั่งเนี้ย เพราะแม่ขนข้าวของของแม่มาไว้ในนี้แล้ว ปิดประตูก่อน แล้วบอกป๊าว่าเวลาป๊าจะอาบน้ำก็คือเดิน เข้าห้องน้ำก็คือออกจากห้องนี้ปุ๊บเดินเข้าไปเลย ป๊าเขาอยู่ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวเราดูลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืน โบกมือให้กล้อง อ่า แล้วก็อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ แล้วก็เวลากินข้าวแม่ก็เอาเอาข้าวมาวาง เขาก็ออกมาเอาไปกิน กินเสร็จก็เอาไปล้างอย่างรวดเร็ว เขาก็นอนคนเดียว แล้วก็มีโน้ตบุ๊ก ทำงานอยู่เหรอ โอเค โอเคไหม <laughs> อาการมีไอไหม <coughs> ไอหรือเปล่า ไม่ไอ ปวดหัวไหม ไอนิดหน่อย อ๋ โอเค โอ้ย วันนี้นะคะทั้งวันแม่รู้สึกเหนื่อยมากเพราะว่าแม่ก็จะแบบว่าให้พริมอ่ะวันนี้ดันมีช่างมาทำงานที่ชั้นสามก็ให้น้องพิมลงมาแล้วให้น้องพิมอยู่บนห้องคือพอป๊าติดโควิดแบบเนี้ยพิมต้องหยุดโรงเรียน เพราะว่าเท่ากับว่าพิมพ์อ่ะก็เป็นผู้เสี่ยงเหมือนกันแต่ว่าน้องพิมพ์ก็ยังไม่เป็นนะแม่ก็ยังไม่เป็นแต่ว่าก็คือเป็นผู้เสี่ยงน้องพิมพ์อยู่โรงเรียนสามวันเนี่ยโรงเรียนบอกก็คือให้เขาอยู่ข้างบนแล้วก็กินข้าวข้างบนในห้องเล็กอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ต้องเอาข้าวไปเสิร์ฟให้ลูกเอาข้าวมาเสิร์ฟให้พ่อ วุ่นวายช่างวันนี้ช่างมาต้องแบบว่าคอยประสานงานกับช่างแบบหยิบของอะไรอย่างเงี้ยแล้วตลอดเวลาต้องใส่แมสตลอดเวลาแล้วมันเหนื่อยแล้ววันนี้เป็นวันที่อากาศร้อนมากคือว่าแบบว่าร้อนจนเหงื่อออกพักๆๆๆจนรู้สึกว่าเออวันนี้โหน่าจะเบิร์นดีมากเลยไปกินขนมหวานดีกว่าอะไรอย่างงี้แล้วก็เลยแบบว่าไม่ได้ถ่ายคลิปตอนแรกกะว่าจะถ่ายคลิปว่าเออดูดิมันต้องอะไรอย่างเงี้ยมันแบบวุ่นวายไม่ได้ถ่ายแล้วจนลืมกินข้าวตัวเองจนกระทั่งจะเย็นอยู่แล้วเอ๊ะทำไมมันหิวเออลืมกินข้าวหมดแต่เสิร์ฟข้าวให้พ่อกับลูกก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ละกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย แม่จะแบบว่าถ่ายให้ดูว่าเดี๋ยวเราจะต้องปฏิบัติ ภารกิจของแม่ยังไงบ้างต้องลงไปชั้นสามไปเตรียมทำข้าวให้ป๊าขึ้นมาไว้หน้าห้องต้องไปดูแลแมวต้องอะไรวุ่นวายดูแลพริมอะไรอย่างนี้นะอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตามติดกันพูดซะยาวเลย ดูความเป็นอยู่ของแม่ ดู YouTube กับเล่นเกมในจอเล็กๆอันนี้ แล้วดูคนป่วยเขา คนป่วยเขานอนดู Netflix จอเบ้อเร่อ โอ้ยสบายเลยดู เรากลับเข้าห้องน้อยของเราดีกว่า ต้อง รักษาตัวให้รอดพ้นให้ได้